สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผมมื้อนี้ก็ มาเอาปลาอยู่สระนะครับผมหลังจาก ปล่อยไว้หลายมื้อแล้วบัดที่นี่ มันเริ่มแห้งแล้วนะครับพี่น้องมันเริ่มแห้งแล้วฝนบ่มาใส่ <laughs> ว่ามันจะมีฝนแรงมาใส่บ่มีนะครับผมก็เลยจะถือโอกาสมาสาออกซะ เก็บให้เบิดซะพี่น้องรอบนี้ ว่าสิเก็บเอาจักให้มัน เปลี่ยนไปเลยนะวันนี้ก็เลยเอา กระแป้งมาสาออกนะครับผม ปลาอยู่สาเฮานี่แหละ เอาสองรอบสามรอบก็บ่เบิดจักเทื่อ <laughs> โอ้ยแห้งเบิดแล้วครับผมไปครับผมไปเอาปลาน้ำกันครับ ลุยกันครับ ไว้กันมีแต่นกมากินนั่น ผมเอาเหอะลงไว้ จริงๆนี่ ซุ่มอยู่ในรอบนี่พี่น้อง เอารอบไปมาหมุนในรอบหลายเติบอยู่ในรอบก็ได้ อะ เดี๋ยวผมสิ สาครับบัดนี้ โอ้ปลาดุกปลาดุกเต็มเลย ไปก่อน ปลาดุกเต็มเลยพี่น้องอยู่นี่ น่ะมีแต่ปลาดุก นี่ ยับยับนี่หลังปลาดุกเลยครับเนี่ย โอ้ ขวมมาแล้ว ปลาดุกเอ้ยเหนื่อยๆอยู่ ดุก ปกคอปกคอ ปลาดุกพี่น้อง เฮ้ยพุ่นน่ะ ยังยังยังพี่น้องปลาดุก เฮ้ย นี่ตักแต่ถังเลย เทกัน ปาดพี่น้องปลาดุก ปลาดุกปลาดุกปลาดุก นี่พี่น้องปลาดุกเฮ้ย อะไรของไหนล่ะ มา ของมาถังพี่ เฮ้ย เทกันเทกัน นี่ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ดุกนะครับพี่น้องเฮ้ย ไปไหม ตบบ้องหูเด้ ตบบ้องหูนะเฮ้ย จับเอาดีกว่าพี่น้องมันบกย่อมเขา บ้องหูปลาดุก ใส่ผานะครับจังสิ จับง่ายนะ เออ ปลาดุกทั้งนั้นเลยเนี่ย ปลาดุกสักก่อน เอ้ย หาส่วนดีๆปลาดุก ดิ้นอยู่ในโกนใหม่ก็มีบัดได้ยินเสียงกูควกกูควกพี่น้อง น่าจะเป็นปลาดุก พี่น้องเบิ่งนะ ดุกทั้งนั้น ปลาดุกปลาดุกหน่อยหลายแห้งพี่น้อง จะเน้นปลาดุกได้เด็ด เจ๋งกันนี่เยอะ ปลาดุก ใส่ ใส่ถุงไอ้ <laughs> หาน้ำจับไง เดี๋ยวเอาถุงมือมานะ โอ้ยนี่ยังไร ยังน้ำมันก็ ฝั่งนี้ ปลาดุกไหม อืมปลาดุกพี่น้องเฮ้ย ปลาดุกก้อนเนี่ยดับแรก ดุกดุก ดุกดุกพี่น้อง ดุกมีมีดนะครับพี่น้อง ระวังจังหน่อย ดุกมีอาวุธ เอา วันปลาดุกปลาคอตัวนี้ ช่อนปลาช่อน ว่านปลาดุก ปลาดุกปลาดุก ปลาดุก ดุกนี่ตัวนี้ เอาเลย เอา ออกไปยังไงมา เขาเขา ดุกดุก เข็งไว้ให้นกกินน้ำ เออ ปลาอย่าง บักกระเดือด นี่ส้มปลากระเดือด น้อย นี่น่าจะเป็น ช่อนใหญ่ปลาช่อนใหญ่ปลาช่อนช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่โอ้ ช่อนช่อนช่อน น่าจะโอเคอยู่รอบนี้ น่าจะโอเคเติบอยู่รอบนี้ โอ้ ดุกด้วยเนี่ย ดุกดุก นี่ ดุกพี่น้อง โอ้ โอ้โห เอาให้มัน อันนี้ที่สุดแล้วพี่น้อง เออ เข็งหน่อยก็หลาย จิได้เป็น เป็นอาหารนกนะ โอ้ปลาดุกปลาดุก ขึ้นไปแล้วกัน ดุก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  อืม ยับยากเนี่ยดุก ดุกคอ จะมีดุกด้วย ดุก โอ้ อาจจะ พอแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานครับ ครับพี่น้องผลงานเฮาเฮ้อ ปลาดุกไอ้ปลาดุกนี่ครับผมปลาดุก ดุกหน่อยหลายแฮง อูเส้นน้ำมันส้มนี่สุดยอดเด้อตัวน้อยนี่ปลาดุก แกงเส้นน้ำมันส้มปลาดุกหน่อย นี่ อ่ะอันนี้รอด รอดแล้วลงน้องไป <laughs> สมุนรอดนี่ครับผม เสียไปปล่อยสระน้ำแล้วก็สิแปลงไปกินน้ำพี่น้อง หลายป่า เต็มที่อีกแล้วมื้อนี้ <laughs> นี่ครับผมเอเล่อีกแล้ว ปลา พุ่นนะ เหียออกกับปลาตัวหน่อย อ่ะนี่แหละครับผม เป็นวิธีแบบบ้านๆเนาะเอาปลาขอนอยู่สระมันก็ หลายอยู่ครับพี่น้อง สองรอบสามรอบจังสิเบิด รอบนี้สามเลยก็ยังยังบ่หลายดอกครับพี่น้องพวกปลาเข็งหน่อยอิหยังแหละที่มัน เอา หมุนต้มแล้วเอาบ่เบิดเนาะก็ พอดีแหละให้นกกินคันฝนมากก็ดีนะครับฝนมาใส่จักหน้อยนี่นะ ก็สิมันก็สิยั่งเนาะผมว่ามันหมุนต้มก็สิมีหลายอยู่แต่ว่าซุ่มตัวใหญ่เนาะ เอาว่ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละตัวใหญ่ <laughs> ยังก็สิยั่งหน่อยๆปลาเข็งหน่อยซะเป็นส่วนใหญ่กับปลากับปลากี้เดิด อ่ะก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ